ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แนวเทพกรนำการสงครามและหลักปรัชญาอย่าง มหาภารตะ หลังจากที่สกุลนี้เดินทางกลับคันธาระไปแล้วค่ำวันนั้นทุรโยธก็มาถามบิดาของเขาว่าทำไมต้องให้ท่านลุงกลับไปด้วยบิดาของเขานี่ก็บอกว่ามันคือการลงโทษการลงโทษที่ทุรโยธกับสกุลนี้วางแผนเล่นงานพีม้าส่วนทุรโยธก็ต้องไปเรียนกับทุรณะเป็นเวลาสิบสองปีทุรโยธนี่ก็ถามว่าลงโทษหรอลงโทษอะไรไหนพระบิดาบอกว่าคนพวกนั้นคือศัตรูไงฉันเคยบอกว่าชีวิตคือความทะเยอทะยานความฝันของเราคือทรัพย์สมบัติผู้ใดก็ตามที่เป็นอุปสรรคในการบรรลุผล เป็นหน้าที่ของเราที่ต้องกำจัดพระบิดาข้าทำตามคำของท่านข้าผิดอะไร ข้าอาจจะให้คำแนะนำผิดกับเจ้าไปแต่การเดินทางไปฝึกวิชาที่อาสมเป็นสิ่งเดียวที่เจ้าต้องทำจงไปที่นั่นไปฝึกตนที่นั่นและใช้ความสามารถของเจ้าให้เป็นที่สรรเสริญ ผ่านเวลามาเจ้าชายทั้งร้อยห้าพระองค์เตรียมจะออกเดินทางพีสมาให้ยุติธีระกับทุรโยธไปขอพรต่อมหาราชส่วนเจ้าชายที่เหลือให้ไปบอกลาพระมารดาพอเสร็จพิธีต่างๆเจ้าชายทั้งร้อยห้าพระองค์ก็ออกเดินทางเพียงแต่ว่าอรชุนเขาหันกลับมามองพระมารดาของเขาอีกครั้งพร้อมกับน้ำตาที่ท่วมอยู่ทั่วใบหน้า ผ่านเวลามาเจ้าชายทั้งร้อยห้าพระองค์เดินทางมาถึงที่อาสมของโทรณะหรือว่าโทรณาจารย์แล้วพอมาถึงนี้ก็มองแค่แป๊บเดียวเนี่ยก็รู้ว่าที่พักของทุรโยธเนี่ยคืออันไหน เพียงแต่ว่าพอทุรโยธกับทุชาสันเข้าไปในนั้นก็มีใครบางคนนอนอยู่บนเตียงของเขา ชักดาบออกมาจะลงโทษได้ได้เลยทุรโยธแต่ว่าไอ้หมอนั่นเนี่ยกลับแย่งดาบของทุรโยธไปแบบง่ายๆเลยงงเลยดิทุรโยธอะแล้วระหว่างที่ทุรโยธกำลังงงอยู่นะเนี่ยทุชาสันนี่ก็ด่าไอ้หมอนั่นเสละเลยก็จะตอบโต้แหละไอ้หมอนั่นน่ะแต่ทุรโยธเนี่ยเหลือบไปเห็นมณีที่อยู่บนหน้าผากก็เลยบอกให้ทุชาสันเนี่ยพอได้แล้วเพราะบุตรของท่านอาจารย์ก็เหมือนพี่น้องของเราไม่ใช่ศัตรูหรอกพอทุรโยธพูดแบบนั้นทุชาสันก็เข้าใจแหละแต่ว่านะท่านชื่ออะไรหรอแล้วบนหน้าผากของท่านคืออะไร บุตรของโทรณะหรือว่าโทรณาจารย์คนนี้ชื่อว่าอัสมาถามาส่วนมณีตรงหน้าผากเนี่ยเปรียบเหมือนศูนย์กลางของสมองและอำนาจของเขาแต่ในตำราที่หนังไม่ได้เล่าเนี่ยเขียนเอาไว้ว่าหลังจากที่โทรณะบำเพ็ญเพียรมาหลายสิบปีพรอย่างเดียวที่เขาอยากได้ก็คือการมีบุตรแล้วพระศิวะก็มาประทานบุตรให้ตามคำขอเพียงแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยโทรณะเนี่ยลืมคิดไปว่าเขาเนี่ยจนอยู่นี่นาจะหาอะไรมาให้ลูกกินล่ะพระศิวะก็เลยประทานพรอีกข้อหนึ่งให้ว่าบุตรของโทรณะเนี่ยจะมีอำนาจเหนือกว่าสิ่งมีชีวิตทุกชีวิตที่ต่ำกว่ามนุษย์และหากไม่ปรารถนาความหิวกระหายและความเมื่อยล้าความรู้สึกเหล่านั้นก็จะไม่มารบกวนบุตรของเขา พอพระศิวะให้พรเสร็จก็กลายเป็นมณีอยู่บนหน้าผากของอัศวถามานี้แหละพออัศวถามาเล่าให้ทุรโยธกับทุชาสันฟังเสร็จก็ถามกลับไปดิว่าทำไมเขาต้องเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องเป็นสหายกับทุรโยธด้วยทุรโยธเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าหากอัศวถามาเป็นเพื่อนกับเขาแล้วก็อัศวถามาจะได้รับสิทธิทุกสิ่งเช่นที่เขามีก็จนมาทั้งชีวิตอะเนาะแล้วพอลูกคนรวยมาพูดแบบนี้ด้วยแถมไม่ใช่ลูกคนรวยธรรมดาพ่อเนี่ยนั่งบัลลังก์เป็นกษัตริย์อยู่จะปฏิเสธไหมล่ะอัศวถามา เพียงแต่ว่าพอตอบตกลงไปปุ๊บเต็นท์นี่ก็สั่นใหญ่เลยทั้งสามคนเนี่ยก็เลยออกมาที่ด้านนอกแล้วก็เห็นว่าโทรณาจารย์เนี่ยยืนอยู่เบื้องหน้าของพวกเขาไม่ใช่แค่ยืนอยู่เฉยๆนะยังถือกิ่งไม้ชิ้นหนึ่งเอาไว้ในมือด้วยแล้วก็โยนกิ่งไม้ชิ้นนั้นไปที่เต็นท์ไฟนี่ลุกพรึบขึ้นมาเลย และนี่คือคำสั่งของโทรณาจารย์จากนี้ไป จะไม่มีสิ่งสะดวกสบายใดๆได้รับอนุญาตในที่แห่งนี้ ก็น้อยใจพ่อดีอัศวถามาก็เลยเอาของกำนันที่ได้มาเนี่ยมาเผาทิ้งแม่เนี่ยก็เลยมาบอกว่าอย่าทำแบบนี้อย่าโกรธพ่อเลยพ่อของเขาเนี่ยเคยเชื่อใจเพื่อนเคยเชื่อใจสหายแล้วก็ถูกหักหลังมาจะไม่อยากให้อัศวถามาไม่มีเพื่อนก็คงไม่แปลกหรอกโทรณาจารย์เนี่ยได้ยินลูกเมียคุยกันด้วยก็เลยบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ลูกไม่มีเพื่อนแต่เพื่อนของลูกจะต้องเป็นคนดีจะต้องมอบสิ่งที่เขาปรารถนาให้เขาได้พ่อไม่ได้หวังให้เขาเป็นราชครูหรือมหามนตรีแต่อย่างใด สิ่งเดียวที่พ่อหวังจากลูกของพ่อคือเจ้าจะต้องกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่เจ้ามีสิทธิ์ในราชบัลลังก์และเจ้าจะต้องเป็นกษัตริย์แห่งปัญจาละข้าจะสถาปนาเจ้าเป็นกษัตริย์นี่คือสัญญาของบิดา ในบรรดาเจ้าชายทั้งร้อยห้าพระองค์ไมตรีที่เจ้าควรหยิบยื่นให้คือเจ้าชายที่จะนำปัญจาละมาให้เจ้า ผ่านเวลามาช่วงค่ำนอนไม่ได้เลยเจ้าชายแก๊งเกาลบอ่ะส่วนเจ้าชายแก๊งปานทูเนี่ยหลับสบายทุกคนกว่าเจ้าชายแก๊งเกาลบจะได้หลับก็ตีสามตีสี่ละมั้งได้นอนแค่แป๊บเดียวโทรณาจารย์เนี่ยก็มาปลุกแล้วจึงครับแรกจะดูเหมือนเป็นวิชายิงธนูก็เถอะแต่จริงๆแล้วโทรณาจารย์เนี่ยกำลังจะแยกแยะจุดเด่นของแต่ละคนออกมาตรงต้นไม้ตรงนู้นเนี่ยมีนกที่ทำจากไม้อยู่แล้วตาของมันจะต้องถูกเจาะนั่นคือภารกิจของคาบเรียนนี้มาอยู่ดีๆลาลองก่อนเลยในระหว่างที่เล็งเป้าไปที่นกเนี่ยเห็นอะไรบ้างเห็นต้นไม้ใหญ่กิ่งต้นไม้รวมไปถึงนกจริงที่เกาะอยู่บนกิ่งไม้ไม่ไกลไม่ไกลนั้นมีรังนกอยู่ด้วยเขาจะต้องระวังเวลายิงธนูรังนกจะได้ไม่ตกลงมาแต่ถ้าเขายิงไปโดนกิ่งไม้แล้วกิ่งไม้ร่วงลงมาก็จะโดนรังมดที่อยู่ข้างล่างด้วยเขาต้องระวังทุกอย่างให้ดี ก็เยี่ยมยอดมากแหละเป็นคนที่เห็นหลายสิ่งในเวลาเดียวกันเพราะนี่คือคุณสมบัติแรกของผู้ปกครองที่ดีและมันก็เป็นธรรมชาติที่อยู่ในตัวยุติธีระแต่ไม่อาจเป็นนักยิงธนูที่ดี มาต่อไปพีม้าพีม้าเห็นอะไรเห็นผลไม้ที่อยู่บนต้นไปวิ่งรอบผสมร้อยรอบไม่ไหวเลยนะ ต่อไปเป็นโทรโยธไอ้นกไม้นี่ก็เห็นชัดอยู่หรอกแต่กิ่งไม้รอบข้างนี่มันก็กวนใจเขาจังเลยจะสั่งให้น้องๆปีนต้นไม้ไปหักกิ่งไม้พวกนั้นออกให้อยู่แล้วแต่โทรณาจารย์เนี่ยบอกไม่ต้องเพราะคนเราไม่สามารถกำจัดขวากหนามที่ขวางทางได้ทุกอย่างเพราะการกำจัดสิ่งหนึ่งอาจจะส่งผลกระทบไปต่ออีกสิ่งหนึ่งก็ได้พอเห็นแบบนั้นอัศวถามานี่ก็ถามพ่อขึ้นมาเลยว่าสิ่งที่พ่อเชื่อมั่นที่พูดกับเขาก่อนหน้านี้เนี่ยตอนนี้ยังไม่มีเจ้าชายสักพระองค์ด้วยซ้ำที่ยิงตาของนกไม้ได้เจ้าชายพวกนี้มีความสามารถจริงๆงั้นหรออัศวถามาพูดจบพ่อของเขาได้ก็เรียกอรชุนเข้ามาเลยแล้วก็ถามว่าอรชุนเห็นอะไรบ้างอรชุนนี่ก็บอกว่าไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้เขาเห็นแค่ตาของนกโทรณาจารย์ก็บอกว่าถ้าเห็นแค่นั้นก็ยิงมันซะแล้วลูกธนูของอรชุนก็พุ่งไปทะลุตาของนกไม้ นกไม่ตกลงมาจากต้นด้วยประทับใจในตัวอรชุนเป็นครั้งที่สองแล้วโทรณาจารย์เนี่ยแต่พอมาเรียนเรื่องทฤษฎีทฤษฎีหลักศาสตร์ต่างๆไม่ได้เรื่องจริงๆก็ไม่เชิงว่าไม่ได้เรื่องหรอกอรชุนอะอยู่ระดับกลางๆส่วนในท้ายเนี่ยก็คือพีมากับทุชาสันส่วนที่โดดเด่นที่สุดในเรื่องทฤษฎีอะไรพวกนี้เนี่ยก็คือยูดิทีระกับวิกันนะวิกันนะเนี่ยจะมีบทเด่นๆแค่สามครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดครั้งแรกก็ตอนเรียนหนังสืออะไรพวกนี้นี่แหละครั้งที่สองเนี่ยคือแก้ผ้าพี่น้องเมียปานทูสุดท้ายนี่ก็เป็นเจ้าชายองค์สุดท้ายที่ทุ่งกุรุเกษตร พอเจ้าชายแต่ละพระองค์รู้ความสามารถของตัวเองแล้วเนี่ยก็แต่ฝึกอย่างนั้นไปก่อนอรชุนนี่ก็ยิงธนูทุกวันเลยตั้งแต่เช้ายันเย็นทุกวันทุกวันทุกวันโทรณาจารย์นี่ก็ถามว่าถ้าอยากเก่งขนาดนั้นแล้วก็ทำไมไม่ฝึกยิงตอนค่ำด้วยล่ะอรชุนนี่ก็บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีขีดจำกัดและขีดจำกัดของเขาก็คือแสงที่ทำให้มองเห็นโทรณาจารย์นี่ก็บอกว่าใช่อยู่หรอกเพราะการฝึกยิงธนูทุกวันจะทำให้อรชุนเป็นยอดฝีมือแต่ยอดฝีมือในโลกนี้ก็มีอยู่หลายคนหากอรชุนอยากจะก้าวข้ามผ่านคนพวกนั้นก็ต้องก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเองให้ได้ซะก่อน ส่วนทางฝั่งดุลโยธก็โกรธแหละที่ฝีมือของอรชุนก้าวหน้าไปกว่าเจ้าชายองค์อื่นอัศวถามาเนี่ยก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงหรอกยังไงเขาก็นำหน้าอรชุนอยู่ก้าวหนึ่งเพราะตอนนี้อรชุนยังยิงธนูโดยฟังแค่เสียงไม่ได้ด้วยซ้ำตุลโยธนี่ก็ถามว่าจริงหรอก็ไม่ตรงไม่ตอบหรอกยิงธนูโชว์ซะเลยอัศวถามาเพียงแต่ว่าลูกธนูของเขาเนี่ยมีลูกธนูอีกอันยิงสวนมาแล้วก็หักลูกธนูเขาไป นี่อรชุนมันทำได้ขนาดนั้นแล้วหรอมันเรียนรู้เรื่องนี้ได้ตั้งแต่เมื่อไหร่แก๊งนี้เนี่ยก็เลยกะจะไปถามซะหน่อยแต่ท่าทางนี่เหมือนจะไปเอาเรื่องยังไงก็ไม่รู้แต่ว่าอ่านอยู่อรชุนเนี่ยนั่งอ่านหนังสืออยู่เอาแล้วลูกธนูนั่นของใครแล้วนั่นน่ะเรื่องนั้นเนี่ยช่างมันไว้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวนั้นพี่สาเทพกับนุกุมนั้นไม่ไปเอาวัวมาผูกไว้ตามที่เราสั่งพูดจบทุชาสันนี่ก็เดินไปเอาเรื่องให้ไวเลยแถมยังซัดนุกูลไปแล้วด้วยนาทีหนึ่งไม่รู้ซะแล้วว่านุกูลเนี่ยน้องรักใครก็โดนจับทุ่มกลับไปเลยพี่ม้าเองเนี่ยก็ไม่รู้แล้วว่าทุชาสันเนี่ยน้องรักใครตีกันใหญ่เลยนะสิคราวนี้แล้วก็ตีกันไล่กันมาเรื่อยๆถ้าต่อสู้กันปกติทุรโยธเนี่ยก็ต้องแพ้อยู่แล้วแต่ทุรโยธเนี่ยมีเล่ห์เหลี่ยมเอานิ้วจิ้มตาแล้วก็ผลักพีม้าลงบ่อโคลนดูดซะเลยพี่น้องทั้งสี่เนี่ยก็กำลังจะไปช่วยนี่แหละแต่โทรณาจารย์เนี่ยบอกว่าอย่าลงไปเรื่องนี้ต้องแก้ไขด้วยปัญญาพอโทรณาจารย์พูดออกมาแบบนั้นก็เหมือนว่าอรชุนเนี่ยจะคิดอะไรขึ้นมาได้บางอย่างแล้วก็รวบรวมสมาธิยิงธนูไปหักกิ่งไม้กิ่งหนึ่งให้ปลิวลงมาจากนั้นก็ดึงพีม้าขึ้นมาจากบ่อโคลนดูดยิ้มภูมิใจในตัวลูกศิษย์ไปดีโทรณาจารย์นะ พอเวลาผ่านไปถึงช่วงเช้าทุรยศกับพีมาก็ถูกลงโทษไปตามระเบียบแหละแล้วถ้าเกิดทั้งคู่ทะเลาะกันอีกก็จะถือว่าไม่ผ่านการเรียนการสอนและจะถูกส่งกลับบ้านทันที ส่วนอรชุนวิเศษมากเจ้าคือผู้มีฝีมือในการยิงธนูหนึ่งในล้านเจ้าจะเก่งที่สุดในโลกาและข้าจะทำให้เจ้าเป็นนั่นคือคำสัตย์ของข้า เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟังสปอยทางตลาดนัดหนังก็จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe ให้กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ